วัสดี FC ทุกคนนะครับผมมื้อนี้ก็มาพบกับโชคพารวยนะครับผมโชคพารวยสิพาไปเอาแนวทางนะครับ เอาแนวทางกับพระอาจารย์นะครับผมที่คล้ายๆเขาสิแบบว่า คนผูกคอตายนะครับผมคนผูกคอตายเดี๋ยวพระอาจารย์สิพาไปขอแนวทางนะครับผมว่าสิได้ตัวใดแน่นะครับ FC คนใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิได้ชมคลิปดีๆ หรือแนวทางเด็ดๆ จากช่องโชคพารวยนะครับผมมื้อนี้พระอาจารย์ก็สิพามาเอานะครับ เอาแนวทางอยู่หลุมศพนะครับผมหลุมศพที่ว่าฝังนี่แหละครับแต่ว่าป่าช้าเนาะครับเขาเอิ้นว่าป่าช้าครับ พระอาจารย์ก็พามาเอาเนาะครับมื้อนี้ก็ไปชมคลิปพร้อมๆกันเลยครับผม
นะหันตวาสัมเพอุปันตเวอเนกาอันตรายาปิวินาศสันตุวเสตโตสัมพุนเทนวุตระสเตอันตจันตาลีสสหันตะเกเวนตติตสหันสานินามาเม ศิรสาอหังเตสังธัมมันจะสังคัญจะอันตะเลนะนามามิหังนมกาลานุภาเวนะหันตวาสัมเพอุปันตเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุวเสสโต ที่จับไปได้อพอเด้อบอกมาเด้อเป็นตัวเลขบุญไปเลยเด้อพวกข้าบ่ได้เขียนบ่ได้เขียนเด้อให้เป็นตัวเลขบอกไปเลย บอกลูกบอกหลานเด้อโดยเดชองค์พระของพระชัยชนะมันให้โปรดลูกโปรดหลานโปรดให้เพิ่นได้บุญอานิสงส์ได้เงินได้ทอง ได้บารมี ยันทุนนิมิตันนมมังคลัญโยจามนาโปสกุณสตัตโทปาปะกหัวทุนสุปินังกันพุทธานุภาเวนะวินาสมินตุยันทุนนิมิตังอมมังคลัญโยจามนาโปสกุณสัตโทปาปะกหัวทุนสุปินังกันตังธัมมานุภาเวนะวินาสมินตุยันทุนนิมิตังอมมังคลัญโยจามนาโปสกุณสัตโท ปาปะกหัวทุนสุปินังกันตังสังฆานุภาเวนะวินาสมินตุยันทุนนิมิตังอมมังคลัญโยจามนาโปสกุณสัตโตปาปะกหัวทุนสุปินังกันตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธ ข้าจะไหว้ พระชัยจงทิศลงมารักษาตัวข้าอยู่ที่ในพุทธทั้งมังเงียมพระธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟใบพระแก้วสามดวงเป็นดวงสดใสรักษาภายในอยู่ในตัวข้ากุศลธรรมากุศลธรรมาข้าจะไหว้ หลวงตามหาบัวเทวาเขาจะหลวงตามหาบัวที่ลงมารักษาตัวข้าอยู่ที่ในพุทธคุณังมาทั้งนี้พระธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟใบพระแก้วสามดวงเป็นดวงสดใสรักษาภายในอยู่ในตัวข้าและกุศลธรรมากุศลธรรมา พุทโธธัมมังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดอิหิพุทธังกิตังมะมะมงคลหอมล้อมนาชาอิธัมมังอิธังมะ เงินมาหอมล้อมนาชาติอิทังสังฆังมะข้าวของมานาชาสีติพุทโธธัมมังพุทโธธัมมังกิติกิตังธัมมัง กิติธัมมังกิติลาพังพระวันตุเม อาปูเจียววางเลยหมุนไปเรื่อยเด้อผู้ขาสิบ่ว่างเนาะเอาสิรับตาบอกอยู่นี่ อาคาถาเงินล้าน เลขศูนย์มงกลมบ่นี่ทำเป็นอันนี้ทางสิโมพระมาธรรมาเทวาเบลาภาวันตุเมมหาบุญโยมหาลาภวันติเตมโหยโมนังวิสาเวลานี้ปฏิจพุทธสามานิมานาพุทธสาวะโสมธรรมนิจามิเพลงเพลงภาภาหะหาลือธรรมังสิโมมาธรรมาเทวาเบลาภาวันตุเมมหาบุญโยมหาลาภ ภวันตุเมเมเตปะโหยนะโมพุทธยังเวลายิงสาเวลาตาสีเวพุทธสามานิมานาพุทธสาวะโสมธรรมิเพลงเพลงภาภาหะลือโมพมาธรรมาเทวา อภิลาภาภวันตุเมมหาบุญโยมหาลาภวันตุเมเตโหยยังยิงสาเวสี พุทธสามานิมานาพุทธสาวะเพลงเพลงภาภาหรืออ้าวผีสามขุมอยู่นี่ที่ผูกหนังสือสายสิญจน์ไปเด้อ มีอยากกับสร้างผู้ขาบ่ได้มารบกวนบ่ได้มาเขาที่ทางบ่ได้มารบกวนบ่ได้มาลบหลู่เด้อ ขอให้บอกบุญบอกบารมีเด้อขันวิญญาณอยู่นี่จริงเป็นลมเป็นพายบอกเป็นตัวเลขอักขระมงคลในบาทน้ำมนต์นี่หลวงพ่อใช้อยู่นี่ให้ได้มงคลญาติโยมเพิ่นได้โชคได้ลาภเด้อผู้ขาที่จับถือไว้นี่ขันมีจริงอยู่นี่เนาะเปลี่ยนเลขเป็นเบอร์ให้เพิ่นเห็นดู ตัดออกจากเลขศูนย์ดูไหลออกไปอื่นดู เอาหมุนไปอื่นบุญดู พุทโธธัมมังพุทโธธัมมังเอา ที่ปล่อยให้หยุดเอาเองขันสวดมนต์ที่ต้านกัน
แล้วผมก็เลข0เนี่ย03เนาะครับอาจารย์03 โอ้แต่เลขศูนย์นี่แหล้วงามครับ กลุ่มมันวาดไว้
เขาอยู่7วันพุธ ตัก2วันพุธ7วันพุธ
ครับ
7 6กับ9นี่เก่าแม่น6ไหม
ครับ
9 9 3
เก้า
9 9 3
เก้าสาม
93
9 3 9 8เนาะ
93 98
สองตัวอันแรก7ที่6อันนี้93 98อันนี้เก่าเลย10แต่ถ้าพี่เบิ้งนะแต่ว่าอาจารย์เป็นเลขเก่าไม่เป็น
ครับ
ครับ
เป็นเลขเก้า
เลขศูนย์นะ
ครับ
เพราะว่า
เพราะว่ามันหักออกไหม
มันมีหักหางออกนำ
มันหักออก
เพราะว่าอาจารย์มาเป็นเลขเก่าเพราะว่าเบิ่งเดียวเลขมันเข่าอยู่เนาะ
ครับ ครับ
แต่ว่าศูนย์มันมีดอกแต่ว่านี่มันเข่าช่องนี่มันพุธ
ครับ เลขเก้ารอบแรกนี่เป็น7679นะครับ
เพราะว่าเก่า แม่น
7679รอบนี้ได้93ครับ
93
93
93 93แต่ว่าคนก็ว่า93 90นี่เนาะแต่คนจะเบิ่งเอาเด้อ
แม่นครับ ครับเบิ่งเอาพิจารณาเอาครับผม
พี่อาจารย์เบิ่งเอา เอา93 90งามอยู่เด็ก
ครับ มื้อนี้ก็ได้มาขออยู่
เด็กน้ำมันต์เพิ่น
ในหลุมเลย
น้ำมันต์เพิ่น
ตอนนั้นก็มาเลี้ยงอยู่นี่แหละไอ้ ที่ว่าได้สี่หานำ
โอ้แต่ว่างามอยู่เนาะผม
ครับงาม
โอ้ยงามครับงาม
โอ้ยปัน
เอา
ครับ
จานพระจับไปแล้วเอาซองมึงเอาบัดนี้อิดกล้องกล้องมัน
ลองเอางามครับทนาย จะดึงไว้กับว่าแตกว่าหัก กลมงามครับ
ครับผม
นี่ก็ได้มาขอในกลางปราสาทเลยครับผม เอา
ครับผม FC คนใดเข้ามาแล้วก็
มาเรียน
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโชคพารวยด้วยครับเด้อมื้อนี้ก็พามาเอาหม่อง
เอาน้ำขวด เอาให้ที่นี่ เอาไป
ป่าช้าเนาะครับผม พอดีว่าสิถ่ายทอดสดเนาะครับก็สัญญาณมันบ่มีเนาะครับมันอยู่กลางป่าเนาะครับผม ก็ขอโทษขออภัย FC เนาะครับเดี๋ยวโชคสิตัดเป็นคลิปลงให้เนาะครับผม ตัดเป็นคลิปลงให้เนาะครับเดี๋ยวโชคสิ ก็ขอโทษขออภัย FC ด้วยครับเด้อ ครับผมเดี๋ยวโชคสิตัดเป็นคลิปลงให้เนาะครับว่าเราได้แนวทางตัวใดเนาะครับผม พอดีว่าสัญญาณมันบ่มีเนาะครับอยู่กลางป่าเนาะครับ อยู่กลางป่าป่าช้าเนาะครับหมอง ที่ว่าเขาเจ้า มีคนผูกคอตายเนาะครับมื้อนี้ก็มาคุยเนาะครับผม พระอาจารย์เพิ่นก็พามาหม่องหลุมศพเลยเนาะครับคนละ1ไลค์1แชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับช่องโชคพารวยพ่อสิได้หาหนทางหรือแนวทางเด็ดๆฝาก FC เนาะครับผม งวดนี้ออกตัวใดก็มาลุ้นพร้อมๆกันครับว่าสิ ได้แนวทางตรงกันกับ กันบ่นะครับ กะโชคกะลิ้นพันละละเฮ็ดหยังบ่ถืกแล้วตอนนี้ <laughs> ว่าสิเฮ็ดถ่ายทอดสดกะสัญญาณบ่มีเนาะครับ ครับก็เลยตัดเป็นวิดีโอให้เนาะครับผมกะ FC กะอย่าเพิ่งถิ่มโชคเนาะครับผมโชคกะเพิ่งเฮ็ดโทรศัพท์ก็ฮ้อนไวไวแล้วครับเฮ็ดแป๊บเดียวนึงก็ฮ้อนก็ตัดออกละ ครับก็ขอโทษ FC หลายๆเด้อครับเด้อ ครับผมกะ มื้อนี้ก็สิ พา ไปเบิ่งอีก หลายจุดเนาะครับมื้อนี้เนาะมื้อนี้พระอาจารย์สิพาไปหลายจุดเนาะครับ ครับเดี๋ยวติดตามไปพร้อมๆกันนะครับเด้อ ครับผมคลิปนี้โชคก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะครับสวัสดีครับ